พูดเลยเหรอ
อ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาปูกันนะคะ
โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้ว
นี่นี่นี่มาเดี๋ยวเราไปดูแม่หาปูนากัน
เจอแล้ว
นี่มามานี่
อ่า
ผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านการหารูรู
เจอแล้วนี่
หูใหญ่วะหูใหญ่วะ
รูค่อนข้างใหญ่มากนะคะอันนี้รูเป็นรูปูนา นี่เป็นไง อ่า มากับผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ด้านเขตปิดตอง
นี่สองรู
ตองปิดสองรูด้วยอ่า
อ๋อมีสองรูเลยวะ
สองรูใกล้กันเลย
สองรูเลยเป็นไง
ลองเบิ่งมันสิ
โอ้
พี่มาทายทั้งพี่ เขาไปขุด
เป็นได้ไงวะอ่ะขุดเลยขุดเลย
อ่าขุดเลยขุดเลยนี่ขุด
บ่ยากบ่ยาก
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งวิธีการขุดที่ถูกต้อง
ถ่าย
อ้าว
นี่
จังซี่ ขุดจังซี่
ขุดจัง <laughs> ขุดจังสี่เด้งัด
ก็จั่งซี้
งัดดินข้างๆออกนะคะบริเวณ
อืม
จั่งซี้
รอบข้าง อ่า
สิได้ตัวใหญ่บ่น้อ
ต้านออกกว้างๆ
อ่ากว้างๆนี่ เทคนิค เทคนิค
แต่รูมันน้อยมันสิตัวบ่ใหญ่ดอก
อืม ก็บ่ใหญ่ปานใด ปีนี้
ปีนี้มันแล้ง
ฟ้า ฟ้าฝนบ่ดี
อืม
ออกพรรษาแล้วฝนจั่งได้ตก
อืม
นี่นะคะ เป็นวิถีชีวิต
ยายขุดมาจักปีแล้วยายฮะ
โอ้ย
<laughs>
ขุดมา
ยาย
หลายปี
หลายปีแล้วเหรอยาย
เออ ขุดเลี้ยงลูกจนว่า
อืม บ่
ลูกเรียนจบบ่ยาย
จนว่า
<laughs> เย้อ้อ
เนี่ยบอกว่าขุดกระปู
นี่นี่
ขุดกระปู
อ๋อ
แต่ละ
ส่งลูกเรียน นี่เว
โอ้
ใจอยู่ได้เด็ดมันสิหนีบ
มันบ่หนีบมือบ่
เออ
เอาคูมา
มันสิหนีบมือได้เนี่ยอ่ะ
หนีบมือบ่บ่หนีบบ่
อืมมันแล้วแต่
อือฮึ แล้วแต่มัน
มัน
แล้วแต่มันนี่
แล้วแต่ช่วงมัน
อาอ้อ
บางช่วงมันอารมณ์ดีมันก็บ่หนีบ
อืม
นี่
อ๋อเออๆลองดูโอเคขายได้หลาย
อันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดีอยู่
อ้าวนี่ขุดรูใหม่บัดนี้
ขายได้หลายหลายแล้วบ่ยายฮะ
บ่ได้ขุดขาย
บ่ได้เคยขายบ่
บ่
ฮะ
จังหวะคุณคุณเลี้ยงลูก คุณเลี้ยงลูก
ขุด
ขุดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
เออ
อ๋อกินซื่อๆกิน
เออ
พ่อกินพ่อกิน
ซื่อๆอ๋อ
ชีวิตพ่อเพียง
อืมผู้เขาขุดขายเขาก็ขุด
อ๋อ
นี่
โอ้ได้
พ่อขายวะนี่นะ
โอ้ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ
เออ
กบนำบ่กบ
กบน้ำกบน้ำ
กบนำ
อืม
โอ้โฮ
ตำกระปู หอดบ่อนเพิ่นอยู่
อืม
นี่กบ
หูสุดของเพิ่น
อืม
เพิ่นก็เอิ้นผง
อืม
อืม
นี่ได้ขึ้นมาแล้ว
กบกบ
นี่
ไหน มันใหญ่ปานไหน
นี่
นี่
อ๋อหูใหญ่ซื่อโตบ่ใหญ่เนาะ
เออซ้ำนี่ล่ะปูยามแล้ง
เออ
อ่ะ
ก็บอกอยู่พูดยามแล้ง
อืม
เยี่ยมเลย
ปูผ่าบนพอดี
ตัวนี้เนาะ ต้องหาบ่อนไหนหาบ่อนมีน้ำบ่ น้ำ
เทคนิคการหานี่
หาปูหาปู
เออ หากระปูหากระปู
แล้วหูนี่บ่แม่นบ่เนี่ย
ใส่
ทะลุกัน
นี่
หูนี่
นี่
มันทะลุกันบ่
ทะลุกันบ่ นี่ นี่ นี่
โอ้
ไปไหนแล้วนี่
คือผมบอกเลยโซ่หน่อยๆนึง
อืม
เออ นี่
นั่นแล้วแต่ น้ำโตใหญ่ก็ตื้น
อืมแม่ยายกับจับ
เดี๋ยวเราเอาอีกก้อนเอาอีกก้อน
อันนี้ อันนี้ตัวใหญ่แม่
ใหญ่มาเนี่ย
ปาดอุ้ย
โอ้ยกบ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 ปวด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 กบ อ๋อมาหา
นี่ นี่โชว์แน่กบกบ
มาหาอ่าไปกบหน่อย
นี่
อ๋อมันมันอยู่น้ำกันปูกับ
เออ
ปูกับกบอยู่น้ำกันอ๋อ
ปาดนี่นี่นี่ใหญ่อยู่เลยแม่ นี่
อ่า ปูกับกบมันอยู่น้ำกัน
นี่นี่ ซีเอฟไหม ซี เอฟ ซี เอฟ
อ๋อเนี่ยโซ่โซ่โซ่ให้เบิ่งแหน่
โอ้ยตัวบักใหญ่นึงไปเฮ็ดเลยเออได้กบพร้อม
โซ่ให้เบิ่งแหน่อ๋อ
แม่นบ่ ได้กบพร้อม ไอ้
กบพร้อมกบพร้อมหูใหญ่
ผมมันเข้าไง
ขุดสิหาหูให้
หูใหญ่
กลับขึ้นมาเลย
อ๋อ
อุ้ย ตัวอย่างใหญ่อ่ะ
กำมันกำมัน
เออ อันนี้มันแตก
นี่ตัวสีดำมันแถ
เออ
อืม กันต้นนั้นมันใหญ่อยู่
ผมพูดคัง
แน่จีล้อ นี่จีล้อ
กินรอหน่อย
จีล้อแรง
อืมใช่ล่ะ
จีล้อแรง
อืม
บ่แม่นว่ามันบ่ทันถึงบ่ อหย่างวะ อ่า จับปูได้เลย นี่คือรู รูที่ขุด นะ
บอกนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็หาปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่ใหญ่เต้งนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวอากาศเริ่มเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอปิดคลิปแล้ว บ๊ายบาย